สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมเฟิร์สครับ
ผมพลอยครับ
ก็กลับมาเจอกับเราสองคนอีกครั้งครับพลอย
มาบ่อยนะช่วงนี้คุณเฟิร์ส
ฮะแล้วก็ครั้งนี้ครับ
ครับผม
เราไปขุดคุยไปแสวงหามาเลยครับพลอย
แล้วก็ไปคุยเขี่ยมาด้วย
โอ้โหเคลียร์เลย
ครับผม
นะครับ โอเค
อ่ะ
เราไปหาสมาร์ทโฟนรุ่นที่จะมาพูดคุยกันในวันนี้
ไปหามันได้ยังไงคุณเฟิร์ส
ต้องบอกว่าโทรกิ้งครับโทรกิ้งบอกว่าโอ้โหผมขอจองเลยรุ่นนี้
ร้อนแรงขนาดนี้ อือหือ ครับผม
นะครับกับ1ใน2รุ่นเขาเป็น 1ใน2รุ่นของ Sony นะครับที่เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อต้นเดือนกันยายน
อือหื อ เรียกว่าหัวกระไดยังไม่แห้งเลยคุณเฟิร์ส
ใช่เราก็รีบสั่งตรงมาเลยนะครับงั้นเราไปเจอเขาดีกว่าพลอยนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลากับสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ล่าสุดจาก
หมาดๆเลย โอ้โห ครับผม
Sony ชื่อว่า
Sony Xperia X Compact ครับ
X Compact ครับ ก่อนที่เราจะไปรู้จักกับเขาพลอยขอเกริ่นประวัติเขาสักเล็กน้อยนะฮะ
ครับผม จัดไปเลยฮะ
เนื่องจากว่ารุ่น X Compact ตัวนี้นะครับเป็น1ใน2รุ่นที่
ครับผม
Sony เพิ่งเปิดตัวไปในงาน IFA ที่ผ่านมา
โอ้ที่เยอรมันนะ
ถูกต้องครับพลอยแล้วก็ต้องบอกว่าเป็น1ใน2รุ่นของซีรีส์ใหม่นะครับนั่นคือซีรีส์
โอ้โห ครับผม อืม
X นะครับ
โอ้โหแล้วเห็นว่าเปลี่ยนดีไซน์ด้วยนะคุณเฟิร์ส
ใช่หลายคนอาจจะถามว่าว้าว X เขาออกมาแล้วนะครับแต่ว่า
นั่นน่ะสิ
X ตัวนี้นะครับเป็น2รุ่นใหม่จริงๆใหม่ล่าสุดเลยนะฮะเขาเปิดพร้อมรุ่นพี่เขา
ครับ อืม อ๋อ
นั่นคือ XZ
อื
ตัวนั้นนี่ร้ายกาจมาก
อันนั้น สุดยอดแห่งความท็อปแล้วนะ
ใช่ครับแล้วเราก็รีบไปคว้ามานะครับแล้วก็มาอยู่ในรายการเรียบร้อยแล้วฉะนั้นเดี๋ยวเราไปรู้จักกับเขาดีกว่า
ครับ ครับผม
นะครับเริ่มกันที่ดีไซน์ครับดีไซน์เป็นไงครับพลอย
ดีไซน์โดยรวมของรุ่นนี้นะคุณเฟิร์สต้องบอกเลยว่ายังคงกลิ่นอายของโซนี่นะ ก็คือ Omni Balance นะฮะ
อือหือ
จะสังเกตได้ว่าด้านบนและด้านล่างเนี่ยจะมีการดีไซน์แบบใหม่คุณเฟิร์สนะฮะ จะมีความเหลี่ยมขึ้นมานิดนึง ก็คือจะตัดมุมไปเลย ถ้าเป็นรุ่นเก่าเนี่ยจะมีความโค้งนิดนึงนะ
อือหือ
แต่รุ่นนี้จะเปลี่ยนมาโค้งทางด้านข้างคุณเฟิร์ส
เมื่อมองจากด้านบนลงมานะครับจะรู้สึกว่าเหมือนหน้าจอมันโค้งมาด้านข้างนะ
ครับ มันตั้งได้ด้วยนะคุณเฟิร์ส อย่างนี้เลยนะ
<coughs> โอ้ตั้งได้ด้วยโอ้สุดยอดจริง
ครับผม แล้ววัสดุโดยรวมของรุ่นนี้เนี่ยเท่าที่ผมสัมผัสนะฮะก็คือยังเป็นพลาสติกอยู่ แต่จะเป็นพื้นผิวแบบ glossy คุณเฟิร์ส
กอซี่ตัวนี้ต้องบอกกระซิบนะครับว่าคล้ายนะครับใช้คำว่า
ครับ คล้ายอะไรฮะ
คล้ายเจียแดก
โอ้โหคุ้นๆนะนี่คุ้นๆ
นะครับ ของ iPhone 7 นั่นเองนะ
โอ้ แต่เป็นรอยนิ้วมือค่อนข้างง่ายมาก
ใช่แล้ว
แต่อย่างที่ผมบอกไปนะฮะคือรุ่นนี้ขนาดหน้าจอค่อนข้างเล็กคุณเฟิร์สเวลาจับถือเนี่ยค่อนข้างกระชับมือมาก
ใช่ครับ
นะฮะและที่สำคัญสามารถใช้งานได้ในแบบมือเดียว
อือหือ
นี่คือจุดเด่นของเขาเลยนะ
แต่เมื่อกี้คุณพลอยบอกขนาดเล็กใช่ไหมครับแต่ถ้ามองด้านข้างนะครับความหนาเขาเนี่ยค่อนข้างหนาเลยล่ะ
ครับผม ครับ หนาประมาณถ้าผมจำไม่ผิดประมาณ 9.5 ได้นะ
โอ้โหก็หนาเลยนะ
ถือว่าหนาพอสมควรเลยแต่จับค่อนข้างกระชับจริงๆคุณเฟิร์สนะฮะดีไซน์โดยรวมก็จะประมาณนี้ฮะคุณเฟิร์ส
ครับผม อ่าฮะโอเคครับเมื่อเรารู้จักกับแนวทางการออกแบบ
ครับผม
ของ X Compact แล้วทีนี้เรามาดูสเปคตัวเครื่องกันบ้าง
อันนี้ก็ดุดันไม่แพ้กันฮะ
ใช่ครับซึ่งสเปคตัวเครื่องเนี่ยก็ต้องบอกว่าเขาจัดมาอยู่ในระดับท็อป
โอ้โห
นะครับตามนิยามของรุ่นนี้ที่ทาง
นิยามว่าอะไรฮะ
นิยามเขาบอกว่าสมาร์ทโฟนระดับพรีเมียมครับพลอยแต่มาในขนาดกระทัดรัด
โอ้โห size mini นะ
ใช่ครับอ่ะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปผ่าสเปคกันดีกว่าครับว่าสเปคตัวเครื่องเป็นไง
ครับผม เริ่มที่หน้าจอเลยแล้วกันคุณเฟิร์สรุ่นนี้ยังมาพร้อมจอ Triluminos นะฮะ
อือฮึ
ขนาด 4.6 นิ้ว
โอ้ว้าว
ค่อนข้างเล็กนะแต่ความละเอียดเนี่ย
อ่ะ
720p เองนะคุณเฟิร์สคือ HD
HD นะครับ
มันจะ Full HD ก็ไม่ได้นะแต่รุ่นนี้ยังมาพร้อมชิป X Reality เหมือนเดิมนะฮะก็คือภาพเนี่ยจะสีสันจัดจ้าน CPU ก็จะเป็นรุ่นกลางตัวใหม่เลยนะคุณเฟิร์สเป็น Snapdragon 650 CPU แบบ Hexa Core คุณเฟิร์ส
ครับผม
แรม 3 GB ฮะ ROM เนี่ย 32 GB นะฮะ ใส่ micro SD ได้สูงถึง 256 GB รัน Android 6.0 Marshmallow ด้วยคุณเฟิร์ส
อือฮึ
มาพร้อมแบต 2,700 มิลลิแอมป์
ก็ถือว่าเยอะนะ
มาพร้อม Qnovo ด้วยคุณเฟิร์ส
Qnovo นี่ต้องขยายความนิดนึง
จัดเลยคุณเฟิร์ส
เขาเป็นเทคโนโลยีที่ช่วยในเรื่องของการจ่ายประจุไฟนะครับซึ่งแก้ปัญหาหรือว่าลดการเกิดอาการแบตเสื่อมไว
ครับ โอ้โหหลายคนให้ความสำคัญนะเรื่องนี้นะ
ถูกครับพลอย
และรุ่นนี้นะคุณเฟิร์ส ยังรองรับการเชื่อมต่อเนี่ยเป็น Wi-Fi Dual Band 4G LTE และยังมาพร้อมพอร์ต USB Type C ด้วย
โอ้โหพอตัวมาเอี่ยมเลยนะครับ
ครับผมเกือบลืมคุณเฟิร์สรองรับ NFC ด้วยฮะ เป็นสไตล์ Sony อยู่แล้ว
ไม่ลืม ที่จะใส่มานะครับ
ครับผม
และทั้งหมดนี้ครับพลอยเป็นสเปคตัวเครื่องของ
ครับผม
X Compact นะครับที่ทาง Sony เขาบอกว่าเป็นสมาร์ทโฟนระดับพรีเมียมในขนาดกระทัดรัด
ก็น่าสนใจอยู่ไม่น้อยนะคุณเฟิร์ส
ทีนี้พลอยจะน่าสนใจยิ่งขึ้นครับ
มีอะไรอีกฮะ
เมื่อมารู้จักกับจุดเด่นหรือไฮไลท์ของ X Compact
โอ้โห
นะ X Compact เนี่ยจริงๆจุดเด่นเขาเนี่ยก็ต้องบอกว่ามีเรื่องเดียว
ครับ
ก็คือเรื่องของกล้องถ่ายรูป
เห็นว่าเขาขนเทคโนโลยีใส่มาให้หมดเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับในขณะที่รายละเอียดตัวอื่นก็ต้องบอกว่าเหมือนตัว
ครับ
X แล้วก็ X Performance นะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะแนะนำเรื่องของกล้องเลย
จัดเลยฮะ
นะครับ X Compact มาพร้อมกล้องถ่ายรูปหลักครับความละเอียด
ครับผม
23 ล้านพิกเซล
อ๋อยังไม่เพิ่มนะ
ใช่ครับแล้วก็ใช้เซ็นเซอร์
ครับผม
Exmor RS ตัวใหม่ล่าสุด
ใหม่กว่า X Performance
ใช่ครับทาง Sony บอกว่าใหม่กว่า
โอ้โห
นะครับ หรือว่าเอาตัวเก่าไปปรับปรุงอันที่ผมยังไม่ทราบรายละเอียดนะ
อ่า
แต่ทาง Sony บอกว่าใหม่
ครับ
นะครับ แล้วนอกจากนี้ยังใส่เซ็นเซอร์ที่เรียกว่า Triple Image Sensing มาให้ด้วย
โอ้โหมันต้องมีอะไร3อย่างแน่นอนคุณเฟิร์ส
ถูกครับพลอยเขาใช้เซ็นเซอร์ 3 ตัวครับมาช่วยในเรื่องของการจับภาพ
ครับ อือหือ
ตัวแรกครับคือ Laser Auto Focus
ใส่เป็นรุ่นแรกใช่ไหมคุณเฟิร์ส
รุ่นแรกเลยนะครับ
โอ้โหมาจนได้นะ
อ่าฮะก็จะช่วยในเรื่องของตัววัตถุไกลๆใช่วัดระยะวัตถุไกลๆนะครับ
วัดพวกวัดระยะเนาะ ครับ
ตัวที่ 2 ครับ RGBC IR
อืม อันนี้ผมก็คุ้นๆอีกแล้ว
หรือย่อมาจาก Red Green Blue Clear Infrared นั่นเอง
อ๋อ
นะครับ ตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นเซ็นเซอร์ที่จะมาช่วยในเรื่องของโทนสีภาพ
ครับ โอ้โห
ความสว่างต่างๆนะครับ
อ่ะ
แล้วก็ตัวสุดท้ายครับก็คือ CMOS with PDAF
โอ้โหอันนี้ให้ผมพูดชื่อเต็มได้ไหมคุณเฟิร์ส
นะฮะ ได้ครับพลอย
Phase Detection Auto Focus ใช่ไหมฮะโอ้โหชื่อค่อนข้างยาวนะ
ครับผมพลอย ตัวนี้ก็เป็นเรื่องของเซ็นเซอร์รับภาพนะครับ
ครับผม
ก็จะเป็นเซ็นเซอร์ 3 ตัว
อืม
ที่ทาง Sony เอามาช่วยในเรื่องของการจับภาพนะครับ
โอ้โห แต่เห็นว่ายังไม่หมดใช่ไหมคุณเฟิร์สมีอีกตัวหนึ่งใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ อีกตัวหนึ่งคือระบบ
คืออะไรฮะ
Auto Focus ชื่อว่า Predictive Auto Focus ซึ่งมีอยู่บน
โอ้โห
X Performance และ S
โอ้โห
นะครับ แต่ว่าตัวนี้ Sony บอกว่าอัปเกรดขึ้น
ครับ ดีกว่าเดิมอีก
ใช่ก็คือจับภาพได้ไวขึ้นกว่ารุ่น
อ๋อ
X Performance
มีเลเซอร์แล้วนะยังมี Predictive อีก
ใช่ครับ
มี Phase Detection อีก
สุดยอดจริง
โอ้โห
จับภาพผมว่าตัว X Performance นี่ไวแล้วนะ
ครับผม
ตัวนี้เขาบอกไวยิ่งกว่า
อือหือ
นะครับ เขาบอกว่ากดปุ่มชัตเตอร์จากหน้าจอ
ครับ
Sleep เนี่ย
อืม
เข้ากล้องเพียง 0.2 กว่าวิเองนะพลอย
โอ้โหผมเคยลองกดแล้วนะคุณเฟิร์สมันค่อนข้างไวนะ
ใช่
อ่า
ยังไม่จบนะ
ครับ
และ X Compact ครับเขาเป็น
อืม
2 สมาร์ทโฟน
ครับผม
รุ่นแรกของโลกครับ
โอ้โหอีกแล้ว
ที่มาพร้อมระบบกันสั่น 5 แกน
อันนี้เป็นการสั่นแบบฮาร์ดแวร์เลยใช่ไหมคุณเฟิร์ส
ใช่ครับพลอย
อือหือ
โอ้โห โหดเหี้ยมมาก
ครับผม
นะครับ
ถ้างั้นผมถามเพิ่มอีกนิดนึงคุณเฟิร์สกันสั่นเนี่ยใช้งานร่วมกับภาพนิ่งได้ไหมฮะ
ก็ต้องบอกว่ากันสั่นตัวนี้ครับ
ครับผม
เขาใส่อยู่ใน Steady Shot นะครับ ซึ่ง Steady Shot เนี่ยมันเปิดได้เมื่อใช้งานถ่ายภาพวิดีโอ
อืม ครับ โอ้โห กันสั่น5ตัวถ่ายวิดีโอนะคุณเฟิร์ส
อ่าฮะ แล้วแน่นอนครับ X Compact เนี่ยรองรับการถ่ายภาพวิดีโอที่ความละเอียดสูงสุด
ครับผม
4K
อือหือนิ่งเลย
โอ้โหถ่าย กันฟินเลย
ครับผม
นะครับ โอเค ก็นี่ทั้งหมดนี้ก็คือเป็นเรื่องของกล้องหลัง
โอ้โหเหนื่อยเลยนะแค่เรื่องกล้องอย่างเดียวนะ
ยาวนะ เรามาดูกันที่กล้องหน้า เขามาพร้อมความละเอียด
ครับผม
5 ล้านพิกเซล
5 ล้านฮะ
แต่เขามีค่ารูรับแสงเท่าไหร่พลอย
f 2.0นะ
ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ
อันนี้เขา f 2.0หน้าหลังเลยนะคุณเฟิร์ส
อ่าฮะ แล้วก็รวมไปถึงกล้องหน้าเนี่ยก็ใช้เลนส์วายด้วยนะครับ
ครับผม อืม
มีโหมดครับ Beauty มาให้ปรับเล่นด้วยโอเค
ครับผมอื ม
อันนี้ก็เป็นในส่วนของกล้องหน้า
ครับผม
นะครับ ก็ถือว่าทำออกมาก็ยังดูดีอยู่
อ่า
นะฮะ ในส่วนต่อมาก็ต้องบอกว่าเรื่องของระบบเสียง
ครับผม อืม
นะครับ เป็นไฮไลท์ของสมาร์ทโฟน Sony มาตลอด
ถือว่าเป็นจุดเด่นมากๆเลยนะ
ใช่ และในรุ่นนี้ครับก็ยกเครื่อง
ครับ
ระบบเสียงจาก X Performance หรือ X เนี่ยมาอยู่ในตัวหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นการรองรับไฟล์เพลงครับพลอยที่ระดับความละเอียด
ครับผม
High Res เลย โอ้โห หรือการจะใส่ระบบเสียง DCHX
โอ้โหชิปเสียงมาอีกนะ
ใช่ครับ หรือจะเป็น DNC ครับ Digital Noise Cancelling นะฮะ
ครับผม
รวมไปถึงการที่มี LDAC
โอ้โห
เทคโนโลยีการส่งไฟล์เสียงผ่านบลูทูธนะครับ
บลูทูธเนาะ
ก็ยังมาครบถ้วนเลยนะฮะสำหรับระบบเสียง แล้วก็
ขอแค่มีหูฟังอย่างเดียวพอเลยนะฮะ
จบเลยนะ
ครับผม
โอเค แล้วนอกจากนี้ครับ ระบบอื่นๆที่มีอยู่บน X Performance
ครับ
Sony ก็ยังคงใส่มาให้ไม่ว่าจะเป็นสแกนลายนิ้วมือ
โอ้โห
นะครับ ที่ยังต้องแตะจากด้านข้างตัวเครื่องอยู่นะฮะ
ด้านข้างฮะ
แล้วก็รวมไปถึง Xperia Home UI นะครับ ที่ทาง Sony เขาบอกว่าเขามีการปรับปรุงเล็กน้อยทำให้
อันนี้ค่อนข้างเด็ดเลย
มีการกินทรัพยากรบนตัวเครื่องน้อยลงไปอีก
ไม่น่าไม่เพิ่มเป็น4 กิกะไบต์นาทีนะฮะ
นะฮะก็ต้องบอกนิดนึงว่า Sony เนี่ยเขาได้รับรางวัลเลยนะ
ครับผม
ไม่ใช่รางวัลสิต้องบอกว่าได้รับการประกาศนะฮะจาก Google ว่าเป็นแบรนด์ผู้ผลิต Android ที่มีรอมเสถียรที่สุด
โอ้โหนี่ต้องปรบมือนะ
อันนี้ต้องปรบมือให้เขานะว่าเขาทำได้ดีจริงๆนะครับ
โอ้โหครับผม
แล้วก็ทั้งหมดนี้แหละนะครับก็คือเป็นไฮไลท์สเปคตัวเครื่องและดีไซน์ของ
ครับ
Sony Xperia X Compact
ครับผม
นะครับ1ใน 2 สมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ล่าสุดจาก Sony เขา
ครับ
นะฮะแล้วก็วางจำหน่ายในราคาเท่าไหร่เอ่ย
16,990 บาทฮะคุณเฟิร์ส
โอ้โห
มี2สีเองรุ่นนี้ก็คือจะอันนี้ที่เรานำมาเนี่ยก็คือสีดำนะฮะอีกสีหนึ่งก็คือสีขาว
ครับ อ่าฮะ
ค่อนข้างตัวเลือกน้อยนะ
โอเค ก็น่าจะเขาเรียกเลือกได้ง่ายขึ้นนะครับ
ครับ
มีสีเยอะอาจจะลังเลใจนะฮะ และที่สำคัญคือเขาก็วางจำหน่ายมาตั้งแต่งาน Thailand Mobile Expo แล้วแหละ
โหจำหน่ายเซอร์ไพรส์มากเลยนะคุณเฟิร์สเอาเข้ามาขายไวมาก
อือฮึ ใช่ ก็เปิดให้จับจองกันไปแล้วเนาะ
นะฮะ ครับผม
แล้วก็แน่นอนครับพลอย เมื่อเขาเปิดราคามา 16,990 บาท
โอ้โห ผมนึกถึงรุ่นเดียวเลยคุณเฟิร์ส
ราคานี้มันไปประทับตาเป๊ะๆกับอีกรุ่นหนึ่งเลย
โอ้โห
นั่นก็คือ
ป้ายแดงๆเลยฮะ หัวเว่ย P9 ครับ
ครับผมเป็นสมาร์ทโฟนรุ่นแรกเราหยิบมาแนะนำกันนะครับเนื่องจากราคาที่เท่ากัน
ครับผม
แล้วก็เน้นเรื่องกล้องเหมือนกัน
โอ้โห
นะแต่
ดีไซน์ก็มีเอกลักษณ์พอๆกันด้วย
ใช่แต่ว่าหัวเว่ยเนี่ยอาจจะได้เรื่องของหน้าจอที่ใหญ่กว่าเล็กน้อย
นะฮะ ครับ
นะครับ อีกรุ่นหนึ่งครับพลอยที่หยิบมาแนะนำนั่นก็คือ
ASUS Zenfone 3 ครับ
ตัวนี้ก็เรียกว่าเป็นขุนพลตัวใหม่ของ ASUS เขานะครับ
ครับ
มาพร้อมสเปคตัวเครื่องที่คุ้มค่า
ใช่รุ่น Marshall หรือเปล่าคุณเฟิร์สอันนี้
ใช่ครับพลอย แต่ตอนนี้ไม่รู้ว่าหมดไปหรือยังนะครับ
ครับผม
แต่ว่าราคาวางจำหน่ายเขาอยู่ที่ประมาณ 14,900 บาท
ถูกกว่านิดนึงนะ
อ่านถูกกว่าประมาณ 2,000 กว่าบาทนะครับ
ครับ
ก็เป็น 2 รุ่นที่เราหยิบมาแนะนำกัน
ครับผม
โอเคครับพลอยเมื่อเราแนะนำบอกราคาแน่นอนครับว่าเราต้องวิจารณ์เขาหน่อย
ครับ ถึงเวลาแล้วฮะ
ใช่ครับ เราต้องวิจารณ์ Sony Xperia X Compact นะครับ เริ่มจากผมก่อน
คุณเฟิร์สให้เท่าไหร่ดีกว่าฮะ
สำหรับผมเนี่ยผมให้ 3.5 แล้วเลยนี่โหดมากล่ะ
โอ้โห เพราะว่าอะไรฮะเนี่ย
จริงๆต้องบอกว่าให้เพราะว่า
ครับ
1ครับราคา
อืม
เขาทำได้ถูกกว่าตัว Z Compact
ครับ
ตัวนั้นนี่เปิดมา 19,000 เลยนะ
โห เรียกได้ว่า10
โอ้โห
บาท 20,000นะคุณเฟิร์ส
แต่ว่ารุ่นนี้ครับ 16,000 ก็ถือว่าถูกลงมานะอยู่ในระดับ
ครับผม อ่า
mid range ไป
ครับ
อย่างที่2คือเขาพยายามใส่เทคโนโลยีที่มีอยู่บนตัวท็อป
อือหือ
มาให้ครบถ้วนเลยนะ
ครับ
เพียงแต่ว่าอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่อาจจะใส่มาให้ไม่ได้จริงๆ
อืม อ่า
นะครับแล้วก็อย่างที่3 พลอย
ครับผม
ดีไซน์สวยดีครับผม
อ่า
แต่ตัวเครื่องจะหนาไปนิดนึงตรงนี้อาจจะตินิดนึงตรงนั้นโอเคครับ
ครับผม อืม ครับ
แล้วพลอยล่ะ
ผมให้ฮะ4เลยครับ
4เลยครับโอ้โห
อ่า ต้องบอกเลยผมสาวกโซนี่ครับผม
คุณพลอยลำเอียงหรือเปล่าครับ
ไม่ลำเอียงฮะแต่ผมลองเล่นแล้วนะคุณเฟิร์สอย่างที่คุณเฟิร์สบอกเลยคือ UI ค่อนข้างสวย
อ๋ออันนี้คุณพลอยวิจารณ์ในฐานะเป็นสาวกเขา
ผมติดใจ ครับผมคือผู้ใช้เลยคุณเฟิร์สนะฮะดีไซน์สวยนะฮะ
โอเค ครับ
UI ก็ถือว่าค่อนข้างลื่นและที่สำคัญคือรุ่นนี้
ครับผม
พัฒนาในเรื่องของกล้องดีขึ้นแล้ว แต่ซอฟต์แวร์ก็ยังต้องมีปรับปรุงอีกนิดหน่อย
ไอโหมด auto เขาใช่ไหมนะครับ
นะฮะ ครับผมแต่ manual นี่ก็ถือว่าโอเคแล้วนะ มีปรับพวก speed shutter แล้ว
โอ้โห
นะฮะโดยรวมก็ถือว่า4ไปเลยฮะ
4เลยนะ
ครับผม
คุณพลอยบอกตรงๆว่าไม่เอียงนะ
ไม่เอียงครับ
เอียงตรงๆเลยนะครับ4ดาว
ครับผม อืม
จากคุณพลอย
ครับ
โอเคครับก็ทั้งหมดนี้นะครับเป็นการ preview แล้วก็แนะนำจุดเด่นต่างๆของ
ครับ
Sony X Compact
อ่า
ที่เป็นหนึ่งใน2สมาร์ทโฟนที่ทาง Sony เพิ่งเปิดตัวไป
ครับผม
นะครับสำหรับใครที่สนใจก็เตรียมเงินแล้วก็ลองไปจับจองกันที่ช็อปต่างๆดู
อ่า น่าจะมีให้ลองเล่นแล้วนะคุณเฟิร์ส
ใช่ครับฮะทีนี้ก็ฝากกันสักเล็กน้อยพลอยก่อนที่เราจะ
ครับผม อ่า
bye bye กัน
มีฝากอะไรฮะช่วงนี้
ฝากนิดนึงว่าช่วงนี้ครับช่วงนี้เรามีไลฟ์
ครับผม
ทาง Facebook กันทุกๆ
อือหื
4 โมงเย็น
อ เจอหน้ากันบ่อยเลยนะ
ประจำวันทำการของเราคือ 3 วัน
ครับผม
อังคารพุธพฤหัส
อืม
นะครับก็ฝากกันนิดนึงว่าใครมีคำถามสงสัยหรืออยากจะพูดคุยกับเราแบบสดๆก็แวะกันเข้ามานะฮะเราพร้อมที่จะชี้แจงแถลงไขนะครับ
ครับ อืม อ่า มีเรื่องอัปเดตให้ฟังแน่นอน
ใช่ครับโอเคก็ตอนนี้น่าจะล่วงเลยเวลามานานพลอย
ครับ ไปแล้วครับ
เราคงต้องเพ่นแล้วล่ะนะครับสำหรับตอนนี้คงต้องลาไปก่อนแล้วครับผมเฟรยครับ
ไปแล้วฮะ ผมพลอยครับ
ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ